ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกคนสู่นิยายยามค่ำคืน นิยายที่ทางเราลงได้นำมาแปลเองทุกตอน ถ้าเกิดการล่าช้าต้องขออภัยด้วย
บทที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง หลินหยูเดินลงบันไดของหอสังเกตการณ์และมาถึงด้านล่างของหอสังเกตการณ์ ใจกลางแท่นบูชาขนาดใหญ่มีแหล่งกำเนิดแสงสีม่วงปล่อยคลื่นจักระที่ไม่อาจจินตนาการได้ แรงกดดันเช่นนั้นทำให้คนธรรมดาไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลย หลินหยูยืนอยู่ที่ขอบแท่นบูชาใช้มือปิดหน้าและปรับโฟกัสของดวงตา ภาพที่อยู่ภายในแหล่งกำเนิดแสงค่อยๆชัดเจนขึ้น มันคล้ายกับดวงตาสีม่วงและเต็มไปด้วยออร่าชั่วร้าย นี่คือแหล่งกำเนิดของมังกรวารีหรือไม่ ในนิยายเทพเซียนบางเรื่องดูเหมือนจะมีการพูดถึงการค้นหามังกรวารี ตามแนวคิดนั้นนี่ควรเป็นที่ตั้งของจุดพลังงานดิน ภาพยนตร์หอคอยที่หายสาบสูญมีลักษณะตะวันออกมาก ตัวอย่างเช่นโรลัน อันลูซาน และแม้แต่ไทจีก็ปรากฏตัวมาตัดทั้งหมดออกเพื่อป้องกันไม่ให้กระทบต่อเสน่ห์ของนารูโตะ หลังจากการทำสมาธิสั้นๆหลินหยูก็เปิดใช้งานโหมดเซียนถ้ำมังกร เขาใช้กระจกตาของงูปิดดวงตาเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเผาด้วยแสงที่แรงกล้า จากนั้นก็เดินไปข้างหน้าภายใต้แรงกดดันที่รุนแรง ตุ้ม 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 มังกรวารีดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงอันตราย มังกรจักรสีม่วงโผล่ออกมาจากแหล่งกำเนิดแสง พยายามฆ่าหลินหยู หลินหยูกล่าวอย่างเย็นชาว่าเหอเจ้ามีความรู้สึกตัวบ้างแล้วหลังจากทั้งหมดแล้วจักรทั้งหมดมาจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ หากเราสืบย้อนกลับไปถึงต้นกำเนิด เจ้าก็หนีไม่พ้นจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ตุ้ม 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 งูเงินจักรเซียนที่ล้อมรอบร่างกายของเขาเผชิญหน้ากับมังกรจักรสีม่วงของมังกรวารีและทำลายล้างกัน เมื่องูทั้งเก้าตัวหมดลงหลินหยูก็หยุดอยู่ที่แหล่งกำเนิดของมังกรวารี เพื่อหยุดไม่ให้เจ้าขัดขืนข้าจะผนึกเจ้าไว้ก่อน ซี่ บนหน้าผากของหลินหยูผนึกหยางเปล่งแสงสีส้มจางๆเขาประสานอินที่ซับซ้อนด้วยมือทั้งสองข้าง เพื่อผนึกมังกรวารีมันต้องเป็นผนึกแปดทิศของตระกูลอุซึมากิ สู้ สู้ แท่นผนึกแปดเหลี่ยมที่ใช้สำหรับพิธีผนึกแปดทิศถูกเรียกออกมา ในตำแหน่งทั้งแปดมีเทียนไขกำลังลุกไม่อยู่ มีรูเปิดอยู่ตรงกลางแท่นผนึกพอดีที่จะรองรับแหล่งกำเนิดแสงสีม่วง พร้อมกับการร่ายวิชาผนึกแปดทิศก็ปรากฏขึ้นผนึกนี้สามารถปราบแม้กระทั่งสัตว์หางเก้าหางได้ จักรมังกรวารีจะแข็งแกร่งเพียงใด จะเทียบกับสัตว์หางเก้าหางได้อย่างไร วูบ แสงสีม่วงหายไปและดวงตาในแหล่งกำเนิดแสงสีม่วงก็ปิดลงช้าๆเขาไม่สามารถรู้สึกถึงความผันผวนของจักรได้อีกต่อไป วูบ โหมดเซียนถ้ำมังกรถูกยกเลิกและหลินหยูก็นั่งขัดสมาธิเพื่อทำสมาธิ สิบนาทีต่อมาแสงสีน้ำเงินปกคลุมร่างกายทั้งหมดของเขา และโหมดเซียนเงียบก็เปิดใช้งาน ตอนนี้มาดึงมังกรวารีทั้งหมดออกไปและใช้พลังของเทพเจ้า ดูเหมือนจะเป็นโครงการขนาดใหญ่ นอกวัดการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป ยูกาโอะพุ่งเข้าสู่การก่อตัวของศัตรู และเนตรวงแหวนในดวงตาซ้ายของเธอกวาดอย่างไร้อารมณ์ล็อกเป้าไปที่จุดสำคัญของศัตรู และดาบนินจาที่ห่อหุ้มด้วยสายฟ้าก็แทงทะลุเกราะของศัตรูโดยตรง สังหารพวกเขาในคราวเดียว เขาดึงดาบนินจาออกมาและสังหารชีวิตต่อไป เหมือนกับกุหลาบสีม่วงมันเติบโตอยู่กลางเลือดบานอยู่กลางเลือดและ เขียวเฉาอยู่กลางเลือด ในสายตาของเด็กหญิงวัยสิบขวบผู้นี้ ดูเหมือนจะไม่มีแนวคิดเรื่องความดีและความชั่วเลย หรืออาจกล่าวได้ว่าความดีและความชั่วไม่มีความหมายสำหรับเทอมานานแล้ว เธอเป็นเหมือนเครื่องจักรไม่แยแสสงบและเลือดเย็นขณะที่เธอทำตามคำสั่ง อิทาจิก็อยู่ในท่ามกลางการก่อตัวของศัตรูได้อย่างง่ายดาย เนตรวงแหวนของเขาหมุนอย่างรวดเร็ว แต่เขากำลังพยายามหลีกเลี่ยงจุดสำคัญของศัตรู เขาระมัดระวังอยู่เสมอเมื่อเขาโจมตี เพียงแค่ทำให้ศัตรูสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหว แต่ไม่ฆ่าพวกเขาเขาจะฆ่าศัตรูเมื่อจำเป็นเท่านั้น ฮ่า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 ฆ่าฆ่าพวกมันให้หมด ส่วนฮิดัน เขากำลังโบกเคียวเลือดสามอันที่ใหญ่กว่าตัวเขา และเขาไม่สนใจว่าศัตรูจะตายหรือมีชีวิตอยู่ ตราบใดที่เขาได้รับการรดน้ำด้วยเลือดหนาๆมันก็เพียงพอแล้ว เด็กที่ถูกผู้ใหญ่บังคับให้ฆ่าและต่อต้านด้วยความเจ็บปวด ได้ปลดปล่อยธรรมชาติของเขาอย่างสมบูรณ์ และเพลิดเพลินไปกับความสุขขอขอองค์การฆ่าอย่างเต็มที่ เต็มที่และสุดหัวใจ การต่อสู้จบลงแล้ว เพื่อที่จะได้เพลิดเพลินไปกับความเจ็บปวดแบบนั้น ความเจ็บปวดจากการฆ่าพวกเจ้าอาท่านเทพเจ้าชั่วร้าย ฮีดันนอนอยู่ในกองทัพของหน่วยสังหาร และเขาก็ตะโกนด้วยความมึนงง แฮกแฮกอิทาจิหอบหายใจหยิบยาเม็ดอาหารทหารออกมาและกินมันเพื่อเติมเต็มพละกำลังและจักระที่สูญเสียไป ในขณะเดียวกันเขาก็เหลือบมองยูกาโอะจากมุมตา หลังจากกินยาเม็ดอาหารทหารแล้วยูกาโอะก็เดินอย่างไร้อารมณ์ไปยังด้านหน้าของทหารที่ถูกอิทาจิน็อกและเงื้อดาบขึ้น เฮเจ้ากำลังทำอะไร อิทาจิต้องการหยุดเขา แครก แต่ยูกาโอะได้แทงดาบเข้าไปในหน้าอกของทหารแล้ว ดึงดาบที่เปื้อนเลือดออกมาและหันไปหาอิทาจิและถามว่ามีอะไรเหรือหัวหน้า อิทาจิเอามือวางบนไหล่ของยูกาโอะและกล่าวว่าทำไมต้องฆ่าพวกเขาคำสั่งของท่านคาเงะคือ สกัดกั้นตราบใดที่พวกเขาสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ ก็ไม่จำเป็นต้องฆ่าพวกเขา ใบหน้าเล็กๆของยูกาโอะเอียงและกล่าวว่าแปลกจังมีเพียงการฆ่าพวกเขาจริงๆและทำให้พวกเขาไม่สามารถลุกขึ้นได้อีก จึงจะถือเป็นการสกัดกั้นที่แท้จริงใช่ไหม หรือท่านในฐานะหัวหน้ากำลังสั่งให้ข้าไม่ฆ่าพวกเขา ถ้าอย่างนั้นข้าจะเชื่อฟัง อิทาจิมองยูกาโอะอย่างลึกซึ้งและลดมือที่วางอยู่บนไหล่ของเธอลง แครก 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 ยูกาโอะใช้ดาบของเธอเก็บเกี่ยวชีวิตของทหารบนพื้นทีละคน ราวกับว่าชีวิตของพวกเขาคือมดคือหญ้า ยูกาโอะเจ้าเคยเจออะไรมาบ้าง ในที่สุดอิทาจิก็ถามคำถามที่ค้างอยู่ในใจ ข้ามีคนที่ต้องฆ่า ยูกาโอะไม่ได้ตอบคำถาม คนที่ต้องฆ่า ใครกัน ดวงตาของอิทาจิรีลงเล็กน้อย ในอนาคตเจ้าจะรู้ ยูกาโอะดึงดาบนินจาออกจากร่างของทหารคนสุดท้าย ในเวลานี้หลินหยูเดินออกจากวัดดูเหนื่อยล้าดวงตาของเขาเลือดออกและรูม่านตาของเขาซีด อิทาจิขมวดคิ้วท่านคาเงะดวงตาของท่าน หลินหยูพยุงตัวเองกับกำแพงและกล่าวว่าไม่เป็นไรข้าใช้พลังตามากเกินไปข้าจะสบายดีหลังจากพักผ่อนสักครู่ ใช่การเรียนรู้วิชาเซียนเงียบเพียงแค่ยืดอายุของดวงตาของเขาเท่านั้น มันไม่สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ขององค์การตาบอดได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งหากเขาไม่ปลูกถ่ายเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาและพัฒนาให้เป็นเนตรนิรันดร์ดวงตาของหลินหยูก็จะตาบอดไม่ช้าก็เร็ว หลินหยูคิดกับตัวเองว่าจักรมังกรวารีใหญ่กว่าที่ข้าคิดไว้ข้าไม่คิดว่าการนำมังกรวารีออกไปจะใช้พลังตามากขนาดนี้ ถ้าข้าไม่ได้เรียนรู้วิชาเซียนเงียบข้าอาจจะทำไม่ได้แต่ด้วยวิธีนี้ข้าสามารถมั่นใจได้อย่างน้อยว่าเด็กๆในหมู่บ้านจักราจะไม่ล้าหลังคนอื่น จากนั้นหลินหยูก็มองไปยังศพบนพื้นจากวิธีการตายและบาดแผลหลินหยูต้องการสร้างกระบวนการทั้งหมดขึ้นมาใหม่ กำลังหลักของทหารอาณาจักรโรลันถูกกำจัดโดยเขาแล้ว เขาคาดว่าความแข็งแกร่งของเด็กสามคนที่เหลือจะเพียงพอที่จะรับมือกับพวกเขาได้ หลินหยูได้ออกคำสั่งแบบครึ่งครึ่งกลางกลางๆเพื่อยืนยันขอบเขตของความมืดในหัวใจของเด็กสามคนนี้ พี่เขยท่านได้มังกรวารีแล้วใช่ไหม ใบหน้าเล็กๆของยูกาโอะเอียงไปด้านข้าง ใช่ข้าได้มาแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราควรกลับไปโดยตรง หรือเราควรฆ่าทุกคนต่อไป ยูกาโอะถามอย่างไร้เดียงสา ดูเหมือนนะว่าความมืดในใจของยูกาโอะจะลึกกว่าที่ข้าคิดไว้ หลินหยูคิดกับตัวเองและกล่าวด้วยสีหน้าที่น่าพอใจว่า มันเริ่มดึกแล้วกลับหมู่บ้านกันเถอะพี่สาวของเจ้าจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
ครับกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ